สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่น่ารักที่อยู่ทางบ้านนะ สวัสดียามเย็นนะครับ เอฟ ซี ยามเย็นจริงๆเนาะ <coughs> โอ้ย บรรยากาศยามเย็นนะครับ เอฟ ซี นี่ ก็ มานั่งถ่ายคลิปให้ เอฟ ซี ดู ตอนเย็นๆแบบนี้นะครับ เอฟ ซี เนาะโอ้สี่โมงห้าโมง ก็ วันนี้ก็ไม่ได้ไปไหนนะครับ เอฟ ซี อยู่บ้าน พักผ่อนเนาะ วันพรุ่งนี้นะครับพี่ซี ไม่แน่เนาะอาจจะขึ้นไป แต่เช้าเนาะขึ้นไปหยอดน้ำกรด ก็จะ ผ่านไปหาอยู่หากินเนาะ โอ้ยน้ำอยู่ที่สระนี่ครับ โอ้ยลงไปอาบนะเย็นนะครับพี่ซีเย็นน้ำก็ใส หนาวด้วยเนาะ น้องไอเดียก็ไม่ลงมาหาปลาเลยนะครับพี่ซี เพราะว่าอากาศ มันหนาวแล้วเนาะ นี่ครับอยู่ที่สระอยู่ที่ใกล้ๆบ้านนี่ครับพี่ซี ถ่ายชมวิวให้อากาศชมวิวชมบรรยากาศเนาะ นี่บ้านผมนะครับพี่ซี ภูตากมองนะครับพี่ซีโอ้โหบรรยากาศนี่ดีที่สุดเลยครับพี่ซีอยู่แถวนี้ ช่วงเย็นๆแบบนี้นะครับพี่ซีเนาะ จะได้ยินเสียงรถ วิ่งผ่านไปผ่านมาเนาะครับพี่ซี เพราะว่ามันอยู่ มัน เงียบเนาะ ก็ อยู่แบบนี้นะครับพี่ซีอยู่แบบ บ้านอยู่ไกล ไกลกันเนาะเพราะว่าบ้านผมจะกับแม่มาต่อยเดี๋ยวออกมาอยู่ด้านนอกนะครับพี่ซีเนาะ มันจะเงียบนะครับพี่ซี ลมก็เย็นสบาย วันนี้ก็ช่วง สิบนาฬิกาสิบเอ็ดนาฬิกาเนาะก็แดดร้อนเนาะ ค่ำมาก็ หนาวแล้วนะครับพี่ซี นี่ครับ ส่วน วันนี้ช่างพงก็ ขึ้นไป กรีดยางอยู่ที่ไร่ภูหลวงเนาะ ก็ กรีดเก็บยางเสร็จก็จะเอาลงมา เก็บยางเสร็จก็จะกรีดยางต่อแล้วก็ค่อยเอาลงมาเนาะค่ำๆนะครับพี่ที เพราะว่าเอา รถไถขึ้นไปด้วยเนาะเอาขึ้นไป ขนยางหรือว่าแก่ยางเนาะลงมานะครับพี่ซี โอ้ภูตากมองนะครับพี่ซีเนาะ ภูหลวง ที่นาก็ แห้งแล้งแล้วครับพี่ซีเพราะว่ามันหมดฝนแล้วเนาะ เข้าฤดูหนาวแล้วครับพี่ซีนี่ ลงมานั่งอยู่ตรงนี้นะครับพี่ซีเนาะหนาวนะครับก็มัน อย่างว่าครับพี่ซีถึงฤดูหนาวเนาะ ฝนตกทางบ้าน เอฟ ซี แต่มาหนาวทางบ้านผมเนาะ บรรยากาศที่ไร่ที่นา ช่วงเย็นๆแบบนี้นะครับก็มัน โน่นนะครับพี่ซี อันนั้นเขาเรียกว่าภู อะไรก็ไม่รู้เนาะลืมแล้วนะครับพี่ซีนี้เป็นภูตากมองเนาะ ด้านนี้นะครับพี่ซีนี่ มาเลาะชม วิวชมบรรยากาศยามเย็นช่วง ฤดูหนาวแบบนี้นะครับเพราะว่า ค่ำแล้วนะครับพี่ซีมันหนาวแล้ว ก็ยังไม่อาบน้ำนะครับพี่ซีเนาะก็ ถ่ายคลิปเสร็จก็จะขึ้นไปอาบน้ำ ศาลาริมน้ำก็ อยู่ใกล้ๆนะครับพี่ซี ศาลาริมสระ ปลาก็ น้องไอเดียเนาะไม่ได้มาใส่นะครับพี่ซีเนาะ เพราะว่าหนาว โอ้ยวันนี้ว่าจะขึ้นเขานะครับพี่ซีเนาะก็ไม่ได้ขึ้นนะครับเพราะว่า มันเหนื่อยเนาะ ขึ้นสองวันติดแล้วนะครับพี่ซีก็ วันนี้ก็เลยพักผ่อนเนาะ พักผ่อน พักผ่อนบ้างเนาะดู เพราะว่าช่างพงนี่ก็ ให้ดูน้องหมูเนาะครับพี่ซีมันได้ลูกเนาะ ได้ลูก ตายไปแล้ว โอ้ยเหลือเจ็ด เหลือเจ็ดโตเนาะ ลูกของน้องหมูนะครับพี่ซี เจ้า ไม่รู้ชื่ออะไรเนาะได้ยินแต่ว่า เจ้าตัวตัวเมียนี่เป็น ชื่อมันนี่นะครับพี่ซีเนาะ จะมีตัง ตัวผู้นะครับพี่ซีตัวผู้ จะมีตังกับมันนี่ แต่ลูกมันนี่ยังไม่ตั้งชื่อให้นะครับพี่ซีเนาะเพราะว่าไม่รู้จะตั้งยังไง มันเยอะ คงจะจำไม่ได้เนาะ อ่ะ เดี๋ยวให้น้องมาต่อยมาก่อนนะครับพี่ซีเนาะ แล้วค่อยมาตั้งให้ บรรยากาศนะ หนาวนะครับพี่ซี หนาวแล้ว ทางบ้าน เอฟ ซี คงจะ หนาวเหมือนบ้านผมหรือเปล่าเนาะ บ้านผมนี่หนาวแล้วหนาวก่อน หนาวแล้วหนาวตั้งนานแล้วเนาะ ก็ ช่วงที่ ลมพัดแรงๆนะครับพี่ซีเนาะสองสามวัน สี่ห้าวันที่ผ่านมาครับที่ตะกี้นี้เนาะ ก็ มันลมแรงเนาะหนาวขึ้นเขานี่โอ้ยน่ากลัวจริงๆนะครับพี่ซี ขึ้นคนเดียวนี่น่ากลัวกิ่งไม้เนาะ ถ้า วันนั้นขึ้นไปกับช่างพงเนาะก็ ไม่ลมเท่าไหร่ ขึ้นไปกับลุงวิทย์ ก็ไม่ลม วันนี้ กลับมาแดดร้อนอีกแล้วครับพี่ซีแดดร้อนแล้ว แต่กลางคืนมานี่หนาว มันเป็นแบบนี้แหละครับพี่ซีทุกปีเลยนะครับพี่ซีเนาะ กลางวันร้อนกลางคืนหนาว เมื่อเช้านี้ก็ตื่นมาก็โอ้โห ได้ใส่เสื้อแขนยาวนะครับพี่ซีเนาะเสื้อกันหนาวเนาะ เพราะว่ามันหนาว นี่ครับภูตะภู ภูตักมองเนาะก็นู่นแหละครับพี่ซี ภูเขาโล้น สองลูกโน่นนะครับพี่ซี ภูเขาโล้นภูเหล็กไฟ มองไปก็เห็นนะครับพี่ซีเนาะภูเหล็กไฟกับภูเขาโล้นเนี่ย ภูตักมองนี่อยู่ใกล้ๆนี่ครับพี่ซีอืม ที่ว่าอยากให้น้ำมาท่วมบ้านผมเลยนี่ครับพี่ซี จะได้พากันขึ้นไปอยู่บนภูตากมองเนาะถ้าน้ำลดวันไหนค่อยลงมาเนาะ ถ้าท่วมนี่ไม่เห็นเลยนะครับไอซีหมู่บ้านผม แม้แต่ลงไปนู่นเนาะไปฝั่งมุกดาหารนี่ สงสัยจะได้พากันวิ่งขึ้นไปอยู่บนเขานะครับซีเนาะ ไปเป็นคนป่า โอ้ ถ้าท่วมจริงๆนี่ครับพี่ซี สงสัยจะวิ่งขึ้นเขาไม่ทันหรอกนะครับพี่ซีเนาะ เพราะว่าน้ำมันมาแรงนะครับพี่ซี อ้าวก็ยังดี ที่บ้านผมมี เป็น ป่ามีป่ามีเขามีต้นไม้เนาะ มีต้นไม้ให้ไว้ ไม่ให้ ไม่ให้น้ำท่วมบ้านเนาะ เพราะว่า บ้านผมมันอยู่สูง อยู่สูงแล้วก็น้ำก็ท่วมยากเนาะ ทาง ภาคใต้ล่ะครับพี่ซี เป็นยังไงฝนยังตกอยู่หรือเปล่าครับพี่ซี อ่าถ้าตกก็ ยังตกยังท่วมอยู่ก็ขอเป็นกำลังใจให้นะครับพี่ซีเนาะเพราะว่า ใครจะห้าม ห้ามไม่ได้เนาะครับพี่ซีเนาะห้ามฝน ห้ามฟ้าห้ามฝนห้ามไม่ได้เนาะ แต่ห้ามอย่างอื่นห้ามได้นะครับพี่ซี ห้ามฟ้าห้ามฝนนี่ห้ามได้ โอ้ย บรรยากาศนี่ครับสุดยอดจริงๆเลยนะครับพี่ซีช่วงเย็นๆนี้ กลับมาหนาวอีกแล้วค่ำมาก็หนาว ครับ ป่าไผ่ ป่าไผ่ก็ป่าหน่อไม้หน่อไร่เนาะนี่ครับบรรยากาศเนาะ อยู่ใกล้ๆนี่ครับพี่ซี ใกล้ๆบ้านเนาะ คอกหมู เอาคลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ